ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สารสวนชวนคิดสกิจใจวันนี้นำข้อคิดสกิจใจมาเรียนฝากท่านที่เคารพตรงกับวันจันทร์ที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สารวันนี้ ยังคงเป็นสารต่อเนื่องนั่นก็คือเรื่องพุทธคริสต์อะไรเหมือนอะไรต่าง นี่คือสารที่จะ เรียนฝากท่านในวันนี้ ก็เรียนท่านก่อนว่าสารนี้ เป็นสารที่ จัดทำขึ้นเพื่อถวายเป็นอาจาริยบูชาพระเดชพระคุณที่คุณหลวงปู่ เพื่อเป็นการสืบสานมโนปณิธาน ของพระเดชพระคุณท่านว่าในเรื่องของการสร้างความเข้าใจระหว่างศาสนา เรื่องนี้ได้เรียนฝากท่านมาถึง สิบครั้งสิบเอ็ดครั้ง ครั้งที่สิบเอ็ดนั้น ว่าในเรื่องของ ทรัพย์สินเงินทอง กล่าวถึงเรื่องของ คำสอนทางศาสนาคริสต์ ของพระเยซูเจ้า ท่านก็ไม่ไม่สะสมเงินทอง ซึ่งเป็นวัตถุนอกกาย แล้วโจรผู้ร้ายก็สามารถที่จะ ฉกฉวยหรือปล้นเอาไปได้ ท่านให้ แสวงหาทรัพย์สมบัติที่จะเป็นหนทาง แห่งสวรรค์ เรียกว่าสมบัติสวรรค์ ส่วนทางด้านของพระพุทธนั้น ในทางศาสนาพุทธนั้นท่านมีทรัพย์ อันประเสริฐเรียกว่าอริยทรัพย์ ซึ่งได้เรียนฝากท่านไปแล้วในครั้งที่สิบเอ็ด นั่น เป็นข้อคิดที่ผ่านมา สำหรับวันนี้ ก็จะเป็นเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเหมือนกันมันต่อเนื่องกันไป โดยจะหยิบยก พระคริสตธรรมคัมภีร์ ฉบับพันธสัญญาใหม่ ซึ่ง เรียบเรียงโดยท่านมัทธิวนี่ ว่าในเรื่องของ พระเจ้าและเงินทอง เรื่องของพระเจ้าและเงินทอง ซึ่งจะปรากฏอยู่ในคัมภีร์หน้าที่ สิบสาม ท่านที่เคารพ มาดู เป็นการขยายความต่อเนื่อง จากคราวที่แล้ว ซึ่งพูดถึงเรื่องของ ทรัพย์บนสวรรค์ทรัพย์ในสวรรค์แล้วก็ทรัพย์สินในทางพุทธศาสนา ซึ่งก็ได้แก่อริยทรัพย์ มาดูต่อใน คัมภีร์หน้าสิบสามนี่ ในพระคัมภีร์หน้าที่สิบสามว่าเรื่องพระเจ้าและเงินทองมีข้อความบอกว่าไม่มีผู้ใดเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนาย ข้าสองเจ้าบ่าวสองนายอันนี้มันเป็นสำนวนไทยนะ เป็นสำนวนไทย คุณจะเอาคนไหนเป็น เป็นเจ้าที่เคารพนับถือ ท่านได้ยิน สำนวนไทยอีกสำนวนหนึ่ง เป็นลักษณะคำด่าว่า หมาหลายเจ้า ถ้าใครถูกตำหนิว่าหมาหลายเจ้านี่ มันก็เหมือนกับสำนวนในพระคัมภีร์นี้ที่บอกว่าไม่มีผู้ใดจะเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนาย เพราะว่า จะชังนายข้างหนึ่งแล้วจะรักนายอีกข้างหนึ่งหรือจะนับถือนายฝ่ายหนึ่ง และจะดูหมิ่นนายอีกฝ่ายหนึ่งท่านจะปฏิบัติพระเจ้าและปฏิบัติเงินทองพร้อมกันไม่ได้ ท่านจะปฏิบัติพระเจ้า และจะปฏิบัติเงินทองพร้อมกันไม่ได้ มันต้องเอาอันใดอันหนึ่ง ถ้าพูดถึงทรัพย์สมบัติที่พูดมาเมื่อครั้งที่แล้วในตอนที่สิบเอ็ดนั่นน่ะ ก็ชัด องค์พระเยซูเจ้านั้นท่านต้องการที่จะให้แสวงหาทรัพย์บนสวรรค์ ไม่ต้องการที่จะให้แสวงหาทรัพย์ภายนอก ซึ่งมันมดแมงกัดเจาะกินได้ โจรขโมยไปได้ แต่ทรัพย์บนสวรรค์นั้นไม่มีใคร ไปฉกชิงหรือลักขโมยได้เช่นเดียวกันกับทางพุทธศาสนาก็ทรงสอนเน้นเรื่องของอริยทรัพย์เจ็ด เรื่องอริยทรัพย์เจ็ด ซึ่งเริ่มต้นด้วยศรัทธาน่ะ ปิดท้ายด้วยปัญญานั่นน่ะ นั่นแหละ เป็นทรัพย์อันประเสริฐ ที่ผู้ใดจะมาลักขโมยไม่ได้ มาถึงวันนี้ ในครั้งที่สิบสองเนี่ย ก็มาย้ำเรื่องของพระเจ้าในเงินทอง องค์พระเยซูท่านก็ชัดเจนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งประโยคสุดท้ายที่บอกว่าท่านจะปฏิบัติพระเจ้าและปฏิบัติเงินทองพร้อมกันไม่ได้ นั่นหมายความว่าคุณจะแสวงหาสะสม ตะกาตะกามและโมบโลภมากในทรัพย์สินเงินทอง ขณะเดียวกันอีกคุณจะ เคารพ กับพระเจ้าอีก คือเอาสองอย่างอ่ะ <laughs> มันเป็นไปไม่ได้ ไปดูคำสอนของ พุทธศาสนา ซึ่งว่าในเรื่องของเงินทองเนี่ย มีปรากฏ เป็นวินัยบัญญัติเลย ปรากฏเป็นวินัยบัญญัตินะครับ คือคำสอนในทางพุทธศาสนา ว่าในเรื่องของเงินและทองเนี่ย ทางศาสนาพุทธก็ มีคำสอนที่ชัดเจนมาก ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก ฉบับ สำหรับประชาชนเนี่ย <laughs> ข้อมูลอ้างอิง อยู่ในหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะ สิกขาบทที่แปดโกศิยวรรค ในนิสกิยปาจิตตี วงเล็บ ห้ามรับทองเงินห้ามรับทองเงิน อันนี้เป็นข้อความที่ เป็นพุทธพจน์ที่พระองค์ทรงบัญญัติเอาไว้ บอกว่าห้ามภิกษุรับเอง ห้ามภิกษุรับเอง ใช้ให้รับทองเงินหรือยินดีทองเงินที่เขาเก็บไว้เพื่อตน ทรงปรับอาบัติ นิสกิยปาจิตตี แก่ภิกษุผู้ล่วงละเมิด ภิกษุรูปใดไป รับเงินรับทองหรือให้ผู้ใดรับเงินหรือทองหรือแม้ยินดีในทองและเงินที่มีผู้รับไว้เพื่อตน ผู้ละเมิด พระองค์ทรง วางโทษ ปรับอาบัตินิสกิยปาจิตตี พอพูดถึงอย่างนี้ มันก็ย้อนไปถึงคำสอนของพระเยซูเจ้า ย้อนไปถึงคำสอนขององค์พระเยซูเจ้าท่านบอกว่าท่านจะปฏิบัติพระเจ้าและและจะปฏิบัติเงินทองพร้อมกันไม่ได้ท่านจะปฏิบัติพระเจ้าและจะปฏิบัติเงินทองพร้อมกันไม่ได้หมายความว่าท่านจะ เอาพระเป็นเจ้าแล้วก็จะเอาเงินทองด้วย พร้อมกันอ่ะมันไม่ได้ อยากจะเรียนไปพี่น้องชาวพุทธ เดี๋ยวนี้ ถ้าใครไปพูดเรื่อง ภิกษุภิกษุณี รับเงินทอง จะถูกการต่อต้านค่อนข้างเยอะ เพราะว่าคนในสังคมเดี๋ยวนี้ เขามองว่าการที่ภิกษุภิกษุณี สะสมเงินทอง รับเงินรับทองเนี่ย สังคมบอกว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่ผิด ไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรม ทั้งทั้งที่พระไตรปิฎก <laughs> คำสอนพุทธองค์นี่มีชัดเจน แต่ทำไมพี่น้องที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาจึงเอาเงินเอาทองเอาทองเงินไปถวาย ภิกษุภิกษุณี ง่ายนิดเดียวคำตอบนี้ เพราะอุบาสกอุบาสิกา ท่านเห็นว่าแก้วแหวนเงินทองเป็นสรณะอันสูงสุด เมื่อท่านเห็นว่าเงินทองทรัพย์สมบัติภายนอกเป็นสรณะอันสูงสุด เมื่อท่านอยากจะได้บุญ ท่านก็เอาสิ่งเหล่านี้ ไปถวาย ภิกษุภิกษุณี โดยคิดว่า สิ่งที่ตัวเองชอบ เอาไปถวายภิกษุภิกษุณีแล้วตนเองก็จะ ได้บุญได้กุศล หารู้ไหมว่าสิ่งนั้นน่ะ พระองค์ทรงห้ามเอาไว้ แต่ทีนี้ถามว่าทำไมภิกษุภิกษุณีท่านจึงไม่ทักท้วงอุบาสก ประเด็นนี้สำคัญทำไมภิกษุภิกษุณีจึงไม่ทักท้วงอุบาสกบอกอย่านะโยม ทองเงินนั้น ผิด พระวินัย ผิดคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ญาติโยม จะเอามาถวายอาตมานั้น ถ้าจะมาถวายอาตมานั้น ไม่ชอบด้วยวินัย ถ้าจะถ้าอยากจะถวายก็เอาไปถวายเป็นส่วนกลางเป็นสงฆ์น่น เอาไปมอบให้กับ ไวยาวัจกรน่น อย่ามา อย่าเอามาให้อาตมา อย่ามาให้อาตมาเอาไปให้ไวยาวัจกรโน่น แต่ละวัดแต่ละสำนักจะมีไวยาวัจกรไวยาวัจกรคือผู้ ดูแล ช่วยเหลือภิกษุสามเณร คือผู้รับใช้พระพูดง่ายๆ คือผู้รับใช้พระ แล้วอยากจะเรียนกันว่าคนที่จะไปเป็นไวยาวัจกรนั้นจะต้องเป็นคนที่มีใจบริสุทธิ์ เป็นอาสาสมัคร ทำงานเพื่อ พระศาสนา ไม่ใช่ไปเป็นไวยาวัจกรเพื่อที่จะแสวง เงินทองทรัพย์สินจากวัดวาราม ฟังให้ดีๆนะคนที่เป็นไวยาวัจกรไม่ใช่จะไปแสวงหาเงินหาทองหาความร่ำรวยจากวัดวารามไม่ใช่ ใครเป็นไวยาวัจกรคิดแบบนั้นท่านก็ตกนรกตั้งแต่คิดแล้ว ตกนรกตั้งแต่คิดแล้ว ใครไปเป็น มกทายกวัดอ่ะคิดที่จะไปแสวงหาทรัพย์สินเงินทองจากวัดอ่ะ ท่านตกนรกตั้งแต่คิดแล้ว นะ เพราะนั้น ประเด็นนี้ พี่น้องชาวพุทธ จะต้องละอายพี่น้องชาวคริสต์ ต้องละอายพี่น้องชาวคริสต์ เพราะพี่น้องชาวคริสต์ผู้ที่เป็นศาสนิกพระคริสต์ที่แท้จริงอ่ะ ท่านจะไม่เป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนาย ท่านจะจงรักภักดีต่อพระเป็นเจ้าด้วยใจอันบริสุทธิ์ จะไม่คิด ตบัดสัตว์ ปฏิญาณตนว่านับถือ พระเจ้าคือปฏิบัติตาม พระวจนะปฏิบัติคำตามคำสอนของพระเยซูเจ้าท่านที่เป็นนักบวชแสดงว่าท่านนี้ มุ่งที่จะลุดหน้า ให้มากกว่าอุบาสกอุบาสิกา ถ้าท่านไม่มุ่งที่จะลุดหน้าให้หลุดพ้น เร็วยิ่งกว่าอุบาสกอุบาสิกา ท่านก็ คิดผิดแล้วที่ท่านไปบวช ท่านได้บวชคิดผิดแล้ว เพราะว่าเป้าหมายการไปบวชนั้นต้องการที่จะ ไม่สะสม แก้วแหวนเงินทอง สละ เคหาบ้านช่องออกไปครองเพศมาชิดเป้าหมายที่จะลุด หน้าไป ให้ถึงฝั่งคือพระนิพพาน ตัด ห่วงของ สังสารวัฏ ทำลายห่วงของการเวียนว่ายตายเกิดให้หมดสิ้น ให้ไปเร็วยิ่งกว่า คราบของฆราวาส แต่ถ้าท่านถ้าท่านไปเป็นภิกษุภิกษุณีแล้ว ท่านไปแสวงหาลาภสักการะ แสวงหาเกียรติยศชื่อเสียงไปสะสม ทองสะสมเงินทอง ไม่ต่างจากคฤหัสถ์ เมื่อไม่ต่างจากคฤหัสถ์โอกาสที่ท่านจะลุดหน้า ตัดห่วงของสังสารวัฏตัดห่วงของ อำนาจของราคะโทสะโมหะมุ่งที่จะปล่อยวางลดจาก อัตตา ไม่ยึดมั่นถือมั่น ท่านก็ไม่สามารถที่จะทำได้ ไม่สามารถที่จะไปถึงฝั่งคือพระนิพพานได้ เพราะนั้น จะต้องเลือกเอา ระหว่าง ทรัพย์ภายนอก กับทรัพย์ภายใน พูดอีกทีหนึ่งว่า คนที่ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมจะเอาทั้งทรัพย์ภายนอก เอาทั้งทรัพย์ภายในอ่ะพร้อมๆกันอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ <laughs> ท่านที่เราฟังแล้วเห็นว่าใช่หรือไม่ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบคำสอน ว่าเรื่องของเงินและทองทั้งในแง่ของ พระเยซูเจ้า และในแง่ของ พุทธศาสนา มันไม่ต่างกันเลย พระศาสดาทุกองค์ ที่สอนศาสนิกมุ่งที่จะให้ หลุดพ้นจากความทุกข์ แต่ถ้าพูดถึงหลุดพ้นจากความทุกข์มันเป็นสำนวน เป็นวัฒกรรมของชาวพุทธ ถ้าเป็นสำนวนหรือวัฒกรรมของชาวคริสต์ก็ต้องบอกว่า ปฏิบัติเพื่อ ให้ชีวิตรอด เพื่อให้ชีวิตรอด ชีวิตจะรอดได้ก็ต้อง พึ่งพระเจ้า พึ่งพระเจ้าใจจะต้องซื่อตรงต่อพระเจ้า ภักดีต่อองค์พระเยซู เมื่อเข้าปฏิญาณเมื่อปฏิญาณตนเข้าเป็นพระคริสต์ ก็ต้อง เดินตามคำสอน ของพระเยซูเจ้า ที่ไปสมาทานศีล ประกาศว่าพุทธัง สรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ถ้าประกาศอย่างนี้ท่านจะต้อง จริงจังจริงใจตรงต่อ พระธรรมวินัย ยิ่งคนที่ไปถือห่มผ้ากาสาวพัสยิ่งจะต้องระวัง เป็นอย่างยิ่ง ต้องมุ่งหน้าที่จะปฏิบัติพรหมจรรย์ ให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง แม้ชีวิต จะหาไม่ ก็ยอม สำหรับคนที่พีชีพเพื่อพรหมจรรย์ ใช่ไหม จะไม่หล่อแหล่โลเลไม่ได้ มุ่งที่จะ ปฏิบัติธรรม ก็ต้องมีความสัตย์ ไม่ตบัดสัตย์ ไม่โกหกตนเองและไม่โกหกคนอื่น นะ นี่ ข้อคิดวันนี้ฝากท่านที่เคารพด้วยความเคารพ พูดถึง เงินและทอง ทั้งในแง่ของพระพุทธ และในแง่ของพระคริสต์ ฝากเป็นข้อคิดสะกิดใจท่านที่เคารพหวังว่าคงจะเป็นแนวคิด ปลุก ให้สะกิดใจ ว่าเรื่องของคำสอนของพระคริสต์ และคำสอนของพระพุทธฝากท่าน เป็นครั้งที่ สิบสองในวันนี้นะ คราวหน้ายังคงจะมี ข้อธรรมดีๆเอามาฝากท่านอีกต่อไป ท่านที่จะเป็นกำลังใจ ก็ ฟังแล้วก็ ตีแผ่กันแชร์ไปยังให้ เพื่อนๆของท่าน ที่เราเห็นว่ามีใจตรงกัน เพื่อเป็นอาสาสมัคร สืบมโนปณิธานอันของพระเดชพระคุณท่าน ว่าด้วยการสร้างความเข้าใจระหว่างศาสนาต่อไป ขอบคุณท่านที่เคารพในโอกาสนี้ขอบคุณครับ